อ้าวแล้วไม่รีบลุกขึ้นมาแล้วจะทำอะไรต่อ แล้วจะไปต่อได้ยังไง มันก็ต้องรีบลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปต่อไปข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุดสิ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thumbellyna นะคะ ช่องที่เบลเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การดูแลกายใจนะคะ การรักตัวเอง inner work แล้วก็ energy ต่างๆ ซึ่งก็จะพาให้ทุกคนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ตัวเองชอบ ตัวเองอยากจะเป็นค่ะ ในขณะที่เราทุกคนเนี่ยค่ะ ถูกสอนมาว่าเวลาที่เราล้มเนี่ยเราจะต้องรีบลุกขึ้นมา เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้เร็วที่สุด แล้วเราก็พยายาม motivate ตัวเองให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดแม้ว่าเราจะล้มไปก็ตาม แต่เบลกำลังจะบอกค่ะว่า ถ้าคุณกำลังล้มอยู่ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบลุกขึ้นมาเลย เพราะถ้าคุณรีบลุกขึ้นมา ร่างกายของคุณ จิตใจของคุณ สมองของคุณ จะอยู่ใน fight or flight mode ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ระบบประสาทของคุณเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็จะส่งผลให้คุณเครียดมากขึ้น ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเนี่ยก็จะลดลง คุณอาจจะทำร้ายจิตใจตัวเองด้วยการตำหนิตัวเอง แล้วก็อาจจะดุแล้วก็บังคับจิตใจของตัวเองให้เจ็บช้ำน้ำใจไปมากกว่าเดิม ซึ่งการกระทำเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเกิดแผลในใจ และทุกครั้งที่คุณเครียดเนี่ย สิ่งที่ระบบประสาทของคุณหรือสมองของคุณเนี่ย รับรู้ก็คือความเครียดเนี้ยเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณ แล้วก็จะผลักดันให้คุณเนี่ยอยู่ใน fight or flight mode อยู่ตลอดเวลา ในคลิปนี้ค่ะ เบลจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมการที่ล้มแล้วไม่ต้องรีบลุกขึ้นมา มันจะทำให้คุณไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นได้ไวขึ้นและประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยนะคะ เบลอยากจะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของ nervous system หรือว่าระบบประสาทของเราก่อนค่ะ nervous system นะคะ หรือว่าระบบประสาทของเราเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่ควบคุมร่างกายของเราทั้งหมดเลย มันคือสิ่งที่สั่งการร่างกายของเรา แล้วก็นำประสบการณ์ที่เราเคยผ่านเจอมาเนี่ยค่ะ มาแปลงให้กลายเป็นการตอบสนองทางร่างกายและจิตใจของเราซึ่งอันตรายที่จะเกิดกับตัวเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเนี่ยนะคะ ก็คืออันตรายที่เกิดขึ้นจริงๆ แบบที่สองค่ะ ก็คืออันตรายที่เราคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้าเราเข้าไปในป่าแล้วเราเจอเสือ ร่างกายของเรามันก็จะเตือนให้เราเนี่ยตกใจให้เราเนี่ยเอ่ออยู่ใน fight or flight mode โดยอัตโนมัติ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นตัวแล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะสู้หรือหนี ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราเข้าไปในป่า แล้วเราก็เจอพุ่มไม้ แล้วเราก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ แล้วเราก็เหมือนมีจินตนาการอยู่ในหัวของเราว่า หุยมันจะต้องเป็นเสือแน่ๆเลย nervous system ของเราเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปฏิบัติตัวเหมือนกับที่เราเนี่ยเจอเสือจริงๆ เพราะฉะนั้น nervous system ของเราอะค่ะ จะตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นความเครียดหรือความกังวล หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นความจริง หรือว่าเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองก็ตาม สิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆในเรื่องนี้อะค่ะ มันคือการที่เราเนี่ยเคยชินต่อการตอบสนอง ต่อสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นอันตรายต่อเรา และทุกครั้งที่เราเกิดความเครียดอะค่ะ ร่างกายของเราระบบประสาทของเราเนี่ย มันก็จะจดจำเอาไว้ว่าอุ๊ย นี่คือความเครียด นี่คืออันตรายต่อเรานี่นา และเมื่อร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองต่อความเครียด หรือว่าความกังวล หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นอันตรายต่อเราเนี่ย มันก็จะส่งผลให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยเครียดไปด้วย แล้วมันก็จะ move on เป็นวงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เบลเล่าไปนะคะ ก็คือเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับระบบประสาทของเราที่ตอบสนองต่อความเครียดค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ค่ะเบลจะมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะว่าทำไมการที่เราไม่รีบลุกเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเรามากกว่าการที่เราเนี่ยรีบลุกขึ้นมาแล้วก็รีบ motivate ตัวเองให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อ การที่เราไม่รีบลุกเนี่ยค่ะ มันหมายถึงการที่เราเนี่ยยอมรับปล่อยวาง แล้วก็เชื่อใจใน process เชื่อใจในจังหวะของชีวิต มันคือ energy ของการเปิดรับ มันคือ soft energy ที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง มันคือ energy ของความ relax แล้วก็ความไว้วางใจ ถ้าจะพูดไปแล้วอะค่ะ การที่เราไม่รีบลุกเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนกับ feminine energy ส่วนการที่เรารีบลุกขึ้นมา motivate ตัวเอง มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ย active แล้วก็ใช้ masculine energy ตลอดเวลา โดยที่ไม่มีการพักเลย แล้วทุกคนก็อาจจะสงสัยค่ะว่า อ้าว แล้วไม่รีบลุกขึ้นมา แล้วจะทำอะไรต่อ แล้วจะไปต่อได้ยังไง มันก็ต้องรีบลุกขึ้นมาเพื่อที่จะไปต่อไปข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุดสิ แต่ว่าเบลก็มีกิจกรรม สาม กิจกรรมค่ะ ที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองทำในขณะที่ยังไม่รีบลุกขึ้นมา ซึ่งมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ realize release แล้วก็ relax ค่ะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ ที่เบลอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำในขณะที่ยังไม่ลุกขึ้นมาเนี่ย ก็คือการเขียน journal ค่ะ ซึ่งการเขียน journal วันนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นการเขียน journal ที่ไม่ใช่เป็น active journal แต่มันจะเป็น passive journal ที่เราจะคุยกับตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก emotion ความต้องการของเรา เรารู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ เราต้องการอะไรจริงๆตอนนี้ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้คืออะไร จะไม่ใช่ journal ที่ active ว่าเราจะต้องมี goal แบบนี้ สิ่งที่ผิดพลาดคืออะไร เราจะไปต่อได้ยังไง เราจะยังไม่เขียน journal แบบนั้นในเวลานี้ ในช่วงเวลานี้อะค่ะ เราจะเขียน journal เพื่อให้เราได้ realize กับตัวเองว่า โอ้ ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกยังไงหรอ แล้วสิ่งที่มันค้างอยู่ในใจของเราตอนนี้เนี่ย มันคืออะไรหรอ มันคือความกังวลหรือเปล่า เรากังวลอะไรนะ เรา เครียดเรื่องอะไรนะ สิ่งที่ทำให้เรากังวลมากที่สุด กลัวมากที่สุดคืออะไรนะ มันคือการเขียนความรู้สึกของตัวเองออกมา ให้ตัวเองเนี่ยได้ รู้จักความรู้สึกของตัวเอง ได้ตระหนักถึงความรู้สึกของตัวเองที่เรากำลังมีอยู่ณตอนนี้ มันเหมือนกับการที่เราระบุปัญหาว่าปัญหาณตอนนี้คืออะไร แต่มันไม่ใช่การระบุปัญหาละ สิ่งที่เรากำลังระบุตอนนี้เนี่ยมันคือการระบุว่าเรารู้สึกยังไง โฟกัสที่ตัวเราไม่ใช่โฟกัสที่ตัวปัญหา และเราจะเขียนมันโดยที่เราไม่ตัดสินตัวเอง ไม่ตัดสินอะไรเลย ทุกคนอาจจะเขียนลงกระดาษแล้วก็ฉีกมันทิ้งเลยก็ได้ มันไม่เป็นไรเลยที่เราจะเขียน express ตัวเองออกมา ระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาให้ตัวเองได้รับรู้ว่า เรารู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้ และเชื่อไหมคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสบายใจมากยิ่งขึ้นมากๆเลย กิจกรรมที่สองค่ะก็คือการนั่งอยู่นิ่งๆ นั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย หลายครั้งอะค่ะที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง active ตลอดเวลา การพักผ่อนคือการขี้เกียจ การพักผ่อนคือการที่เราไม่ productive การพักผ่อนคือการทำผิดบาปอย่างร้ายแรงต่อชีวิตเรา หลายครั้งเรามองการพักผ่อนเป็นแบบนั้น ซึ่งเมื่อเรามองการพักผ่อนแบบนั้นนะคะ เราก็เลยไม่เคยได้พักผ่อนจริงๆ เราไม่เคยได้กลับมาอยู่กับความคิด ไม่เคยได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ มันเหมือนกับเราอยู่ใน fight or flight mode ตลอดเวลา ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่เราจะอยู่ในโหมดนั้น การทำกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ release ความเครียด release ความกังวลออกมา การนั่งเฉยๆ แล้วก็ อยู่กับลมหายใจของตัวเอง ทำสมาธิสั้นๆ สัก ห้า นาที สิบ นาที การที่คุณไม่ จับมือถือเลยด้วยซ้ำ การที่คุณนั่งชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยใจปล่อยความคิดให้ได้พักอ่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังกลับมา และกิจกรรมที่สามที่เบลอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำดูนะคะ ก็คือการมี self care routine ที่เราชอบ ที่เราทำแล้วสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารที่ดีๆ ที่เราชอบที่มีประโยชน์กับร่างกายของตัวเอง การได้ออกไปข้างนอก ได้ไปเที่ยวในที่ที่เรา ไม่เคยได้ไป หรืออยากจะไปแต่ตอนที่เราต้อง active เนี่ย เราไม่ได้ไปอ่ะ เราก็เลยใช้เวลานี้เนี่ย ไปในที่นั้นที่เราอยากจะไปตั้งนานแล้ว หรือเราอาจจะออกกำลังกายเบาๆก็ได้ อย่างเช่นโยคะ หรือว่าการ stretching ต่างๆ อะไรก็ได้ที่ เราได้ทำให้ตัวเองในขณะที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้ทำให้ตัวเองเลย มันเหมือนกับการ set standard ให้กับตัวเองว่า ต่อไปไม่ว่าฉันจะ active มากแค่ไหนก็ตาม ฉันจะมี self care routine แบบนี้นะ ซึ่งมันก็จะทำให้ร่างกายของเรา จิตใจของเรา สมองของเรา ระบบประสาทของเราเนี่ยได้ relax แล้วก็ไม่รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นอันตรายต่อเราไปหมด สิ่งที่เบลอยากจะเน้นเลยจริงๆก็คือการเชื่อใจในจังหวะชีวิตอะค่ะ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณเชื่อแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง คุณก็จะไม่รู้สึกว่า โอ้ นี่มันเป็นอันตรายนะ ฉันล้มอีกแล้วนะ ฉันทำผิดพลาดอีกแล้วนะ ในขณะเดียวกันถ้าเราเชื่อในจังหวะชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ของเราจริงๆก็ได้ เราอาจจะเหมาะกับสิ่งที่ดีกว่านั้นก็ได้ การที่เราถูกปฏิเสธงานงานนี้ มันอาจจะนำไปสู่การที่เราได้งานที่ดีกว่าในอนาคตก็ได้ การคิดแบบนี้อะค่ะ มันเหมือนเป็นการหลอกตัวเองเนาะ แต่จริงๆแล้ว สำหรับเบลอะ มันไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันเป็นการบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรเลย ชีวิตฉันจะดี ชีวิตฉันจะโอเค เพราะฉันเชื่อในการกระทำของตัวเอง ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย ทำดีที่สุดแล้ว และไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไง นั่นคือจังหวะชีวิตของฉันละ และเบลก็เชื่ออีกคำหนึ่งค่ะว่าชีวิตของเราอะค่ะ ในแต่ละเฟสของชีวิตอะค่ะ มันจะจบด้วย happy ending เสมอ และถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันยังไม่จบด้วย happy ending แสดงว่าเรื่องนั้นมันยังไม่จบ และเบลก็เชื่อว่าการล้มครั้งนี้อ่ะ มันยังไม่ใช่ happy ending หรอก แต่การลุกขึ้นมาใหม่ ในขณะที่เราพร้อมแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่การที่เราเนี่ยได้เจอ happy ending จริงๆ คลิปนี้นะคะ เบลก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังล้มอยู่ กำลังเจอความเปลี่ยนแปลงในชีวิต กำลังเผชิญความท้าทายในชีวิต เบลเองก็ผ่านความท้าทายในชีวิต การเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วก็การล้มลุกคลุกคลานมา ไม่น้อยเลย สิ่งที่ทำให้เบลยังมองโลกในแง่ดี และยังมองว่าชีวิตของเบลยังไม่จบสิ้น การล้มครั้งนี้ยังไม่ทำให้ชีวิตของเบลพังทลาย ก็คือการที่เบลเชื่อในจังหวะชีวิต แล้วก็การที่เชื่อว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ และเบลก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลอง ลองดูค่ะ ลองเชื่อแบบนี้ดูสักครั้ง ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น รีแลกซ์มากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง เราก็จะยังรู้สึกว่า ไม่เป็นไรเลย มันก็แค่จังหวะหนึ่งของชีวิต โอเคค่ะ ท้ายคลิปแล้ว เบลเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย น่าจะกำลังเผชิญปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเดินต่อไปข้างหน้า ก็อย่าลืมลองไปทำสามกิจกรรมนี้ดูนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องรีบลุก ค่อยๆลุกขึ้นมาก็ได้ ลุกเมื่อเราพร้อม ทั้งกายและใจ เราจะไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ไกลขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับการติดตามจนจบคลิปเลย ก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ